โดรนเกษตร DJI T สิบ เนี่ยมันจะมีระบบเรดาร์กันชนรอบตัว เรดาร์กันชนรอบตัวก็คือมันจะส่งสัญญาณไปรอบตัวเลยกระจายสัญญาณไปตลอดเวลาเลยถ้ามันบินเข้าใกล้สิ่งกีดขวางเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณเตือนนอกจากมีสัญญาณเตือนแล้วมันจะมีวงกลมบนหน้าจอแล้วจะบอกเราว่ามีสิ่งกีดขวางแต่ว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยก็จะแค่เตือนเฉยๆแต่ถ้ามันเข้าใกล้สิ่งกีดขวางมากเกินไปอ่ะมันจะหยุดอัตโนมัติเลยนั่นเรียกกันชนนะพอหยุดอัตโนมัติไม่พอพี่อ่าสมมุติว่ากระดาษเนี่ยมันคือต้นไม้สมมติเราปล่อยให้เขาบินอัตโนมัติไปแล้วเราเราไม่ได้บอกว่าตรงนี้คือต้นไม้ใช่ไหมเราบินเข้าไปปุ๊บพอเขาเห็นต้นไม้เริ่มที่สามสิบเมตรเนี่ยเขาจะเริ่มแสดงสัญลักษณ์แล้วแต่พอเขาเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเกินสิบเมตรเนี่ยเขาจะลองติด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 ไปเรื่อยจนเขาเข้าใกล้เกินไปเกินกว่าที่เขาจะบินแบบอัตโนมัติแบบเพื่อปลอดภัยได้เนี่ย ก็คือเกิดอ่าไม่ปลอดภัยแล้วเขาก็จะหยุดหยุดอยู่ข้างหน้าต้นไม้พี่พอเขาหยุดอยู่ข้างหน้าต้นไม้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าล็อกมันจะไปไหนไม่ได้เลยก็คือล็อกล็อกค้างอยู่ตรงนั้นเลยเดินหน้าไปไม่ได้นะครับและซ้ายขวาเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้เบี่ยงไปเพราะว่าเราดูลักษณะของต้นไม้เนี่ยอย่างเช่นต้นยูคาเนี่ยสมมุติเราเข้าไปติดต้นยูคาเนี่ยข้างๆมันอาจจะมีกิ่งแบบเหมือนโดนลมแล้วมันยื่นมาอยู่ปาดอยู่ข้างๆสองข้างหรือข้างใดข้างหนึ่งถ้าระบบเขายอมให้เราขยับซ้ายขยับขวาได้เนี่ยเขาก็กลัวว่าเราจะไปเข้ากิ่งสิ่งเดียวที่เขาอยากที่เขาอนุญาตให้เราทำได้ก็คือถอยออกห่างจากสิ่งกีดขวางก่อนแต่ทีนี้คือกรณีเข้าใกล้สิ่งกีดขวางเนี่ยมันเข้าใกล้ได้ทุกทิศเลยยกตัวอย่างบินไปทางข้างหน้าแล้วเจอต้นไม้ตึ๊กล็อกก็คือไปนะก็คือสิ่งกีดขวางอยู่หน้าเราก็ต้องดึงถอยกลับ ก็คือโยกคันโยกให้เขาถอยกลับแต่ถ้าจังหวะที่เขาถอยมาแล้วเป็นต้นไม้อยู่ข้างหลังเขาก็จะล็อกหลังไม่ได้ซ้ายขวาไม่ได้ก็ต้องดันเดินหน้าออกจากสิ่งกีดขวางทีนี้ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะแล้วเราจะงงหรือเปล่าว่าสิ่งกีดขวางมันอยู่ตรงไหนไม่ต้องงงเพราะว่าบนหน้าจอทำงานเนี่ยมันจะมีสีบอกว่าสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังสิ่งกีดขวางอยู่ด้านขวาสิ่งกีดขวางอยู่ด้านซ้ายหรือสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้ามันจะมีเขียนบอกเลยครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราคอยฟังเนี่ยมันจะมีภาษาไทยพูดออกมาว่าตรวจพบสิ่งกีดขวางทางด้านขวา กรุณาเลื่อนคันโยกไปทางซ้ายเพื่อที่จะออกจากสิ่งกีดขวางเดี๋ยวมันจะพูดแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะทำให้ดูนะครับว่า มันติดสิ่งกีดขวางมันจะเป็นยังไงนะโอเค วันนี้ที่เรามาทดลองแปลงนี้ถือว่าดีเพราะว่าอะไรหนึ่งครับ มันมีต้นไม้มันมีต้นยูคานะที่เราจะต้องระวังนะครับจะมีแนวต้นไม้ด้านนู้นมีต้นไม้มีต้นไม้มีอะไรเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสอนพี่สร้างแผนการบินแบบมีอุปสรรคนะโอเคมาเรามาเริ่มนะ เริ่มจากที่รีโมทของเรานะอ่ามันจะมีปุ่มที่พี่ไปโดนเมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะมีปุ่มด้านหลังนะครับเขาเรียกปุ่มลัดก็จะมี ซี หนึ่ง อยู่ที่มืออยู่ที่นิ้วชี้ด้านซ้าย ซี สอง อยู่ที่นิ้วชี้ด้านขวาหน้าที่ของ ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยทำอะไรเนี่ยมันจะโชว์บนหน้าจอมันจะเปลี่ยนไปตามช่วงการทำงานต่างๆหลักๆแล้วก็คือถ้าเราอยู่ระหว่างการวาดแผนเนี่ย ซี หนึ่ง ก็คือเปลี่ยนจาก เส้นขอบกับเป็นสิ่งกีดขวาง ส่วน ซี สอง เนี่ยก็คือ ปุ่มปักหมุดนะ เวลาเราจะมาวาดแผนนะครับพี่ดิ่งกดแผนสนาม พอกดเข้าแผนสนามก็กดเดินไปกับรีโมทใช่ครับ พอกดเดินไปกับรีโมทเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างแรกพอเข้ามาเนี่ยพร้อมวาดแผนไม่พร้อมวาดแผนเนี่ยให้ดูว่า ความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันเท่าไหร่แล้ว จี พี เอส มีเท่าไหร่ นะครับอืมตอนนี้มันประมาณ ศูนย์จุดเก้า จะรอสักพักหนึ่งก็ได้หรือจะวาดเลยก็ได้นะครับอ่าทีนี้ เราเวลาเราจะวาดเนี่ยเราก็จะต้องเดินเอารีโมทไปจิ้มตามขอบนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากตรง ทางนี้ก่อนดีกว่าทางตรงเนี่ยนะเราก็มาเริ่มตรงนี้ นะครับ มายืนตรงนี้เลยไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปแบบว่าถึงตัวนานะครับเรายืนตรงที่ที่เป็นขอบนี่ก็ได้เพราะว่า เวลาเราจิ้มขอบจิ้มตรงเนี้ยเราจิ้ม waypoint หรือจิ้มขอบของแปลงตรงเนี้ย โดรนมันจะมาไม่ถึงตรงนี้นะครับมันจะเข้าไปอีกประมาณสองเมตรครึ่งซึ่งก็จะถึงประมาณนู้น ทำไมเป็นตัวเลขสองเมตรครึ่งเพราะว่าโดรนเกษตรของ DJI เนี่ย หน้ากว้างของละอองเนี่ยอย่างน้อยอ่ะมันห้าเมตรมันก็เลยจะออกไปข้างซ้ายสองเมตรครึ่งข้างขวาสองเมตรครึ่งอยู่แล้วถ้าเราจิ้มตรงนี้นั่นหมายถึงว่าเราอยากจะให้ละอองมาถึงตรงนี้มันก็จะ มาถึงแค่ตรงนู้นแล้วละอองมันก็จะวิ่งเข้ามาเอง นะครับขั้นตอนแรกคือเราก็จะกดปุ่มเพิ่มจุด waypoint แต่พี่เห็นคำว่า ซี สอง ใช่ไหมพี่ก็สามารถจะกดตรงนิ้วชี้ได้กดเลยครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เขาจะบอกว่าเพิ่ม waypoint สำเร็จแล้วแล้วก็จะมีจุดสีม่วงเกิดขึ้นตัวจุด waypoint แรกมันเกิดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ด้านจุด waypoint ตัวที่สองคำถามก็คือจากตรงนี้ไปถึงตรงจุดที่สองอ่ะมันเป็นเส้นตรงใช่ไหม เราก็สามารถที่จะเดินตรงไหนก็ได้พอเราไปจุดจุดที่สองเนี่ยเดี๋ยวจุดแรกกับจุดที่สองเนี่ยมันจะมาเชื่อมต่อกันเองอ่าไปเลยครับพี่ วิธีการแก้ไขแผนการบิน เราทำไมต้องแก้ไข ก็เวลาเราปล่อยเขาออกไปทำงานจริงๆแล้วมันอาจจะมีบางจุดที่เราจิ้มแล้วมันไม่พอดี มันอาจจะจิ้มห่างเกินไป ขอบแปลงตัวนั้นมันล่นออกไปมากเกินไปหรือล่นออกไปไม่พออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาแก้ไขได้นะครับโดยการเลือกแปลงนี้ก่อนนะครับพอเราเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็ทำการกดคำว่าแก้ไขนะครับพอเรากดเข้าคำว่าแก้ไขเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือหนึ่งนะครับเพิ่มจุดพิกัด สมมุติว่าเราต้องการเพิ่มแปลงนี้ให้มันใหญ่ขึ้น ไปที่ต้นไม้ต้นนี้ให้เส้นมันขยายออกไปเราก็แค่เอาเป้าเล็งไปวางแล้วก็กดคำว่าเพิ่มครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
นะครับมันก็จะเพิ่มเพิ่มจุดขอบออกไปนะครับแต่จุดไหนสมมุติว่าเราเพิ่มผิด เราอยากจะลบทิ้งก็ให้พี่ดิ่งแตะให้เป็นสีเขียวแล้วปล่อยอ่ะแล้วก็กดถังขยะตรงนี้ เนี่ย อ่ะแล้วกดลบหรือ หรือแตะสองทีที่จุดเลยครับ มันก็จะลบหายไปโอเคไหมนะครับอันนี้คือเพิ่มจุดละอ่ะแล้วย้ายจุดล่ะสมมุติว่าเราต้องการที่จะย้ายจุดนะครับ สมมุติว่าอ่าเราต้องการที่จะย้ายจุดสมมติจุดนี้ที่เราจิ้มเนี่ยมันอาจจะเข้ามามากเกินไป เราต้องการที่จะถอยมันออกไปอีกให้โดรนสามารถที่จะออกไปทำงานได้ได้ไกลขึ้น ก็ให้แตะจุดนี้ให้เป็นสีเขียวครับ แล้วก็เลื่อนลง กดไปเรื่อยๆพี่ อ่ากดไปเรื่อยกดไปเรื่อยอ่าพอครับ เห็นไหมพี่มันบอกว่าจากจุดเดิม ลงมาสามเมตรแล้ว เท่ากับ ในแผนการบินจริงเนี่ย มันจะเพิ่มไปอีกสามเมตรนะครับแต่สมมุติว่าเรากดผิดให้พี่กดปุ่มย้อนกลับตรงกลาง มันก็จะกลับมาที่เดิมโอเคไหมครับอ่ะ แต่สมมุติว่าเราแก้อะไรไปมากมายเลยเพิ่ม
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
มั่วเลย นี่เนี่ยมั่วเลย อ่ะเพิ่มไป
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ย้ายจุดอีกย้ายผิดปุ๊บอย่างนี้เลย เละเลย อยากจะย้อนกลับมาก็ไม่ต้อง save ไงพี่พี่ก็กดยกเลิกแล้วมันถามว่ายกเลิกใช่ไหมใช่แล้วก็โหลดแปลง อันนี้ ขึ้นมาแก้ไขใหม่ อ่าโอเคนะครับอ่าบางคนแบบโลก ทำผิด เขาบอกให้ save ก็ save ทับไปสรุปเละเลย นะโอเค ต่อไปครับ เราจะมาเรื่องของขอบแปลง แนวต้นยูคา ให้พี่ดิ่งแตะเส้นให้เป็นสีแดงแบบที่ผมแตะเมื่อกี้แตะแล้วปล่อย นะครับตรงนี้เขาจะบอกว่า ห่างจากขอบ สองจุดห้า เมตร เราดูแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สองจุดห้า เมตรน่าจะไม่พอขอสักสี่เมตรแล้วกันเราก็จะเพิ่มเป็นสี่เมตร นะ ตรงนี้ก็จะดีดออกมาเห็นไหมครับจะจะห่างกว่าเขา อ่ะแล้วแนวนี้ล่ะแนวถนน เดี๋ยวเราลองดู แนวนี้ ศูนย์เลย ให้มันชิดถนนเลย
อ๋อ
อ่าก็ได้นี่ชิดถนนเลยก็ได้นะครับอ่า ตอนแรกเลยที่ไม่อยากให้ลืมต้องทำก่อนก็คือแก้ไข offset นะครับ พี่ดิ่งจะเห็นว่า
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
เห็นปะจุดดาวกับตัวลำที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเพี้ยนเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเพี้ยนไปทางด้านนู้นก็คือจะไปติดต้นยูคานะอยากรู้ไหมว่ามันเพี้ยนไปเท่าไหร่นี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนมาให้ดูสามเมตรครึ่งโอเคไหมพี่อ่ะทีนี้ นอกจากวิธีการเลื่อนดาวมาทับตัวลำแบบนี้มันมีวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านี้คือกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้ครับกระโดดมาทับตัวลำอัตโนมัติเลยนะครับอ่าเสร็จปุ๊บกดบันทึกอ่าทีนี้เราก็จะได้แล้วแก้ไขพิกัดเรียบร้อยแล้วนะครับการบินขึ้นครั้งแรกและการบินขึ้นเพื่อที่จะบินกลับตอนนี้มันขึ้นว่าห้าเมตรนั่นหมายความว่าพอเราสั่งให้เขาบินขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาจะดีดตัวขึ้นไปที่ห้าเมตรก่อนพอดีดตัวขึ้นไปที่ห้าเมตรเสร็จปุ๊บเขาจะเคลื่อนที่เข้าจุดแรกแล้วเขาจะลดความสูงลงมาเท่ากับที่เราเซตไว้คือสองเมตรแล้วเขาถึงจะเริ่มทำงานนะครับต่อไปความเร็วสูงสุดในการบินอยู่ในการทำงานของเขาคือยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเคไหมอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะบินออกไปนะ พี่ก็ออกมาหาเขาหน่อย อ่ะ นะครับอ่ะ เมื่อเราพร้อมนะครับเมื่อเราพร้อมนะพี่ก็ดูว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ๆปลอดภัยดีสไลด์ได้เลยอ่า
เริ่มการทำงาน
สมมติมีคนจะเข้ามาแล้วพี่อยากจะยกเลิกพี่ดึงไว้
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off.
ยกเลิกได้
อ๋อ
อ่ายกเลิกได้นะครับอ่าทีนี้เอาใหม่
การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกอ่าสมมติปุ๊บเอาตัวลำไปวางนะเติมน้ำอ่าเรียบร้อย กดเข้าดำเนินการปฏิบัติการครับ
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
โอเค กระดาษเพื่อที่จะโหลดแปลงขึ้นมานะครับเลือกแปลงนี้ โอเค วิงวอน ก็คือเรียกใช้งานอ่าโอเคเรากดบันทึกเสร็จปุ๊บ ค่าถูกต้องไหมถูกต้องความสูงความเร็วหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงความสูงสองเมตรกดใช่เลยครับ พร้อมกดเริ่มต้น อ่าแล้วก็รอให้เขาโหลดโปรแกรมขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยนะครับพอโหลดโปรแกรมขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมองซ้ายมองขวาโอเคไม่มีใครมาเกะกะ โอเคสไลด์ได้เลย พอสไลด์ปุ๊บเขาจะสามสอง
เริ่มการทำงาน
หนึ่งใบพัดหมุน
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ
แล้วก็จะดีดตรงขึ้นไป พอดีดตัวลงไปเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะเข้าสู่ อันนี้เขาต้องห้าเมตรก่อนเขาก็จะเข้าสู่จุดเริ่มต้น พอเข้าสู่จุดเริ่มต้นเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะลดตัวลงมา ความสูงเท่ากับที่เรากำหนดไว้คือสองเมตร เขาก็จะเริ่มฉีดพ่น อ่า